โอเคค่ะ ตอนนี้พี่กิฟก็วาร์ปมาอยู่ที่ลอนดอนนะ วันนี้ก็เลยจะพามาทัวร์นี่น้องใหม่ TEDI เป็นสถาบันของวิศวะน้องใหม่ เพิ่งเปิดมาได้แค่ 3 ปี ชื่อว่า TEDI นะคะ เกิดขึ้นโดยการก่อตั้งจาก 3 มหาลัยที่ดังด้าน Engineering มีทั้งฝั่งลอนดอน อเมริกา แล้วก็ออสเตรเลีย ก็คือมี King College Arizona State University แล้วก็ University of New South Wales ที่ออสเตรเลียนะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ จะมีหลักสูตรเดียวให้เรียนก็คือ Global Design Engineer ถามว่ามันพิเศษกว่ามหาลัยอื่นยังไงก็คือว่ามหาลัยอื่น Mechanical ก็จะเด่นด้านนั้น ถ้าใครเก่งด้านอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยวิศวะสายไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็จะเก่งแค่ด้านนั้นเนาะแต่ว่าถ้าสำหรับที่นี่เนี่ยเขาจะรู้รอบด้านรวมถึงด้าน business ด้วย ดังนั้นก็ ถือว่าเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งก็คือการเรียนการสอนเขาจะ base เป็น project base จะไม่ใช่เป็น lecture base ดังนั้นเขาจะเป็นเหมือนแบบเน้นแบบ learning by doing เหมือนเรียนเพื่อพร้อมใช้งาน ดังนั้นน้องๆ คนไหนที่สนใจอยากจะเรียนป.ตรีที่นี่ก็ติดต่อทักพี่แมงโก้มาได้นะคะ พี่ก็วาร์ปมาอยู่ที่มหาลัยเวสต์มินสเตอร์แล้วนะคะทุกคน ให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาไปชมกันว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นบ้าง อุ้ยอันนี้ก็คือ อันนี้ lecture class ทุกคน เหมือนได้กลับมาเป็นนักเรียนอีกครั้งครับสำหรับ Finance ก็คือมีห้อง Bloomberg Financial Market ด้วยเนาะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ว่ามาที่ Westminster แล้วมันเป็นงานแบบ congratulation ceremony พอดีนะคะทุกคน
Chancellor of this university. What global education is meant to be.
But you may remember that I said to you.
โอเค ก็จบไปแล้วกับงาน graduation ceremony ของ Kaplan นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะไปต่อที่ KIC นะคะ ก็คือจริงๆ เขาให้ขึ้นลิฟต์ได้ แต่เราก็เลือกที่จะเดินขึ้นผ่านโดยบันได แต่ความน่ารักก็คือทุกๆ ชั้นก็จะมีแบบ ให้กำลังใจมี wording อุ้ย อันนี้อีก อันนี้อีก เห็นไหม One more, just one more. Okay, finally we are on the fifth floor. Come on. Wow, good view.
Good view ยัง ถ้าได้ยินเสียงผ่านไมค์ก็คือ พี่ยังหอบอยู่เลยน้องนอน นอนนอน โอเค อันนี้พามาดูข้างในตึกนะคะว่าแบบ มี co-space การเรียนเป็นยังไง แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องเรียน มีความ international มากเวอร์ น่าเรียนมาก คือสังเกตอะห้องเวลาเรียนไม่ว่าจะไป campus ไหนนะ ของการเรียน Foundation อย่างเงี้ยเขาจะค่อนข้างสนับสนุนโต๊ะที่แบบเหมือนให้นักเรียนทำ group activity กัน แล้วก็จะมีจอให้แต่ละกลุ่ม ก็คือเหมือนกับแบบ assignment หรือกิจกรรมหรือการให้โจทย์อะไรจากอาจารย์ต่างๆอะก็จะผ่านจอ แล้วถ้าสังเกตเห็นปะเขาจะไม่เน้นที่แบบไม่มีที่สำหรับอาจารย์อะคือเขาจะโฟกัสแบบแค่ student เลิศไม่ไหว ไปกันต่อค่ะ อันนี้ก็จะเป็น one on one class นะคะ ที่สุดท้ายในการที่จะชมตึกนี้แหละก็คือเป็น college service ก็คือถ้าเด็กๆมีคำถามปัญหาอะไรก็สามารถมาที่ห้องนี้ได้ แมงโก้ก็มีแจกซิมไปงาน pre-departure นะคะ มีแจกกิฟต์กัเหมือนกัน